คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ เวลาที่เขาได้มองคุณ เขารู้สึกเหมือนได้รับพลังงานดีๆจากคุณไปด้วยเลยอะ อ่ะ มาดูเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม คุณดูแบบ เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ คุณดูเข้มแข็ง คุณดูเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะแบบมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต แล้วคุณแบบเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แรงผลักดัน พลังงานที่แบบพร้อมที่จะแบบเต็มที่กับชีวิตนะคะ นะคะ แล้วเวลาที่เขาได้เฝ้ามองคุณนะ เหมือนเขาได้รับสิ่งนั้นน่ะ ไป ไปจากคุณด้วยนะ เขาชื่นชมคุณ เวลาที่คุณเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณ powerful อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ก็มีแอบกลัวนิดๆนะ ยิ่งคุณดูแบบ ดูเต็มไปด้วยแบบพลังอำนาจในตัว เออ มันมีการที่แบบว่า เอ๊ะ เขาจะดีพอสำหรับคุณไหม หรือถ้ายิ่งเป็นคนที่มี ถ้าเป็นเคสที่แบบว่า เคยหันหลังให้กันเนี่ย อาจจะกลัวใจเหมือนกันว่า โอ้ คุณดูดีขนาดนี้ คุณเต็มไปด้วยแบบ อะไรดีๆมากมายขนาดนี้ พลังงานดีๆนะคะ เชื่อมั่นตัวเอง เข้มแข็งในตัวเองมากๆอย่างเงี้ย คุณจะมองเขาหรือคุณจะให้โอกาสเขาไหม บางคนก็แอบกลัวใจเหมือนกันเนาะ ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต อาจจะเป็นในหน้าที่การงานใหม่ เริ่มต้นกับตัวเอง หรือกำลังประสบ อยู่ในขั้นตอนของการประสบความสำเร็จในลำดับขั้นที่สูงขึ้นในชีวิตนะคะ อืม มีคนอยากจะเดินเข้ามาหา อยากจะเดินต่อแตะต่อแตะเข้ามา แต่ก็ไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน แต่ก็อยากจะเสี่ยงนะ แต่ก็ไม่รู้สิว่าคุณน่ะจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ มันมีความไม่มั่นใจนะคะ มีความขาด ขลาดกลัวตรงนี้เหมือนกันเนาะ แต่เขารู้นะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่แบบพิเศษมากๆ ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะคะ ถ้าเขาพลาดไปก็คงแบบ ไม่น่าจะหาคนแบบที่เหมือนคุณได้อะค่ะ บางคนอาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาด้วยแหละเนาะ เหมือน ก่อนหน้านี้เขาอาจจะตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดในความสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณ แต่ตอนนี้เขารู้ละ เก็ตละ ฉลาดแล้วว่าจริงๆอะ ควรต้องเป็นคุณต่างหากล่ะ เออ ที่ใช่หรือคุณ คุณนั่นแหละ คือคนที่เขาตามหา ไม่ใช่คนอื่นเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ใครบางคนอาจจะมืดบอด ตาไม่สว่าง นะคะ อาจจะถูกบดบังด้วยอะไรก็ตามแต่นะคะ อืม จนมองไม่เห็น สิ่งที่คุณเคยทำให้เขาด้วยซ้ำไป บางกรณีที่คุณทำอะไรให้กับเขาจนตอนนี้คุณลุกขึ้นมาเนี่ยแบบ อยู่ได้อย่างเลิศเลิศเชิดเชิดเข้มแข็งอะไรประมาณนี้นะคะ คุณมี passion กับการทำอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตตอนนี้ คุณอาจจะมีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะแยะมากมายอะ แล้วเวลาคุณมี passion กับสิ่งนั้นนะคะ คุณดูแบบมีความสุขมาก ๆ และคุณดูมีเสน่ห์เย้ายวนใจเขามาก ๆ บางคนอยากจะมาใกล้ชิดสัมผัสคุณ ได้เห็นหน้าเห็นตาคุณด้วยนะ เออ คุณดูมีเสน่ห์ดึงดูดเขามาก ๆ attract จริง ๆ ค่ะ ดึงดูดมาก ๆ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในสิ่งกับสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณอิน สิ่งที่คุณมีความสุข หรือคุณอาจจะอินกับชีวิตของตัวเองนะคะ มีความสุขกับการ please ตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองอย่างเต็มที่ นั่นน่ะดึงดูดเขามากๆ จนเขาอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่ง หรืออยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในความสุขนั้นกับคุณเนาะ เนี่ยมันมีการมองอีกแล้วค่ะ เบิกเนตร มันมีการเบิกเนตรขึ้นมา ตาสว่างขึ้นมา บางคนอาจจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่เคยอยู่ในอดีต แต่ก่อนอาจจะไม่เห็นค่าคุณตอนนี้เห็นแล้วนะคะ และอาจจะโทษตัวเองว่าเราพลาดอะไรไปนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ใช่อดีต แต่ว่าเป็นเป็นคนที่รู้แหละว่าคุณมีความพิเศษมาก ถ้าเกิดพลาดไปก็คงจะเสียดายแย่นะคะ อืม อยากจะมาเจอคุณ อยากจะมาหาคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณ อยากได้ยินเสียงคุณ บางคนถ้าไกลกัน ถ้าห่างเหินกันไม่ได้คุยกัน เขาอยากจะโทรหาคุณ หรือรอการติดต่อจากคุณด้วยก็เป็นได้ ถ้าเป็นคนที่หันหลังให้กันเนาะนะคะ บางคนเขาอาจจะเก็บเอาคุณไปฝัน แล้วก็สงสัยเหมือนกันว่า คุณน่ะคิดถึงเขาบ้างไหม ฝันถึงเขาบ้างหรือเปล่า มันมีการที่เขาอยากจะทำตามหัวใจตัวเองในการเข้าหาคุณเหมือนกัน ก่อนหน้านี้มีใครบางคนอาจจะเอาแต่ใจตัวเอง อาจจะเป็นเขาอะค่ะ ทำอะไรก็ตามใจตัวเองไม่ค่อยสนใจว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ตรงนั้นเนาะ ถ้าเคยเป็นกรณีที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อืม แต่ตอนนี้ในวันที่คุณไปทำอะไรตามใจตัวเองอะ คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูไม่สนใจเขานะคะ แล้วมันดึงดูดเขามากๆ อืม นะคะ เนี่ย เออ คุณน่ะหันมาแบบเห็นคุณค่าตัวเอง คุณแบบให้ความสุขกับตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยตั้งคำถามกับคุณค่าตัวเองเหมือนกันเนาะ ในบางกรณีที่คุณเคยเจอใครบางคนที่เขาไม่น่ารักกับคุณ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้ให้ค่าใคร นอกจากให้ตัวเอง เขารู้นะ เขาสัมผัสได้ แล้วก็รู้ว่าการที่จะเข้าหาคุณก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน เพราะว่าคุณเองก็น่าจะมีกำแพงหรือมีเกราะป้องกันหัวใจตัวเองนะคะ แต่ใดๆก็ตามแต่มันคุณดูมีเสน่ห์ดึงดูดขนาดนี้ เขาก็อดใจที่จะมองไม่ไหวหรอกนะคะ ยังคงเฝ้ามองอยู่นะคะ แล้วมองแล้วเหมือนได้รับพลังงานอะไรดีๆจากคุณเหมือนกันเนาะ แอบสงสัยเหมือนกันว่าคุณดูดีขนาดนี้นะคะ คุณกำลังเปิดใจให้ใครหรือคุณกำลังรอใครที่ไม่ใช่เขาหรือเปล่า เอ๊ะ หรือยังรอเขา มีการสงสัย I'm craving for the day that our bodies, hearts, mind and soul will be merged together like an eternal flame เขาบอกว่าเขาเฝ้ารอวันที่กายและใจคุณกับเขาอะค่ะ หลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะ A burning flame rises up inside every time I think of you. เขาบอกว่าทุกครั้งที่คิดถึงคุณนะคะมันมีความรู้สึกร้อนๆรุ่มๆในหัวใจ อาจจะเป็นคำว่าความปรารถนานั่นแหละค่ะเนาะ I feel so lost without you. เขารู้สึกเป๋ๆนะ สูญเสียราวกับเสียศูนย์ในวันที่ไร้คุณนะคะ หรือไม่ได้มีประเด็นแค่คิดว่าไม่ได้เจอคุณไม่มีคุณในชีวิต เขาต้องสูญเสียสิ่งที่สำคัญไปแน่ๆแหละเออเขาคงไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเนาะ The more I push you away, the more I long for you. เขาบอกว่ายิ่งผลักเธอออกไปจากฉันเท่าไหร่ ยิ่งต้องการเธอมากขนาดมากเท่านั้น เออ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็น random เนาะไม่รู้ว่าเป็น story หรือเรื่องราวของใครกันเอ่ย หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเองก็ทักเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ